If we got a pick, we move in. Got it?
No.
Eh.
เจ็ตมาไงวะ
Oh, wow. Okay, game.
เร็วมาก
จริง
I will chop off your dick. Oh my god, look, she has invisibility. That is so quirky and cool. That is definitely not a fucking thing. Look, giving the fucking combo menace invisibility. What the actual fuck is wrong with you, game?
โอ้โห ไอ้แม็กเออสวยสวย
กระโดดไปวะ
โอ้โห
ไอ้แบ็คโอ้โหแย่แย่แล้ว
แย่แย่จริง
เฉย
เออขอเถอะขอเถอะไอ้
เด้งเด้งไปเจอวารัสเลยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
อืมโอ้โหคือ skill นี้มันมาช้าดิ
สวยอยู่กำลังไปกำลังไปกำลังไป
สิ่งทุกอย่างที่มี ตายห่าทรงเนี้ย
ใจเย็นน้อง
โอ้แม็กสวยสัตว์ สวยสัตว์แม็กสวยสัตว์
โอ้โหใส่สุดเลยเหรอ มันเกินไปหรือเปล่า
มาเลย
โอ้โหยังเสลอเดี๋ยว
ถูกต้องแต่ไผ่คงเสลอโดน
มันยิงไกลจังวะไอ้ดาวินเนี่ย
Bro, stop jerking off, please.
เหี้ยขาปลอมไปทีลักตัวระเบิดไปอีกตัว มันกลายร่างเป็นลัก
ตาย924น้องไม่มีใครหยุดได้แล้ว
The fuck? Immortal temple.
I know about you
I don't know about you, bitch. I hope the fuck you do.
You know about me
มันลักยิงขาป้อมเลย
Touch my dick and I touch yours. You and your little highway stick show
<laughs>
oh.
เสียงอะไรนะ
ไอ้โอ้มันแฟดตีเลยเหรอ
อุ้ย
ตายหาหมดแล้วเออตายหมดแล้ว อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน
เออ ช่างแม่ง
มัน
Daddy can fuck my
โอ้น่าสงสารเกิน
ass.
มาแล้วมาแล้วเอ้
Don't you mind?
ย น้องจะเอาน้องจะเอา
โอ้ดูดิมันแค่โดนลักมันก็จะตายแล้วจริงอะ
เออ
โอ้ย
โอ้โหเฮีย
อือหืออือหือ เอื้อ โอ้โห แฟดแฟดหลบ skill ลักอ่ะไอ้เหี้ยแฟดหลบ skill E ลักอ่ะ คิดดูมันต้องน่ากลัวขนาดไหนอ่ะ น้องน้อง น้องหลุดเดี่ยวน้องเอ้ยเอ้ยน้องมีสอง Take a look at me 'cause I'm good not yet ตึงเกิน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมยิงแบบไม่หยุด ตายปะวะเกือบตายเอ้า
<laughs> เอ้ยไม่ตายเอ้ยตาย <laughs> โดนคลิปตี ไอ้เออ
โดนลูกเลยยิงเนี่ย
โดนคลิปตี กูได้ได้ไงวะมันยังไง
หลอก
เอ้ยกูตายกูตายกูตายกูได้โอ้
เฉยเฮีย เออแตกหมดไอ้เฮีย Shut now
อ้าวแตก
Shut now
กูกดไป20ตัวไอ้เหี้ย
เฮีย
เป็นไปได้ว่าแบบสัก30ตัว
เราต้องเอาบอลลอนอะ
ต้องยื้อแค่ไหนวะ
ไปข่มขู่หน่อยทำภารกิจ
แค่ปาดไปสัก2-3ไฟก็ได้ละ มีคน
โอ้ยเฮีย
หยุดไม่อยู่ไอ้น้อง โหดจริงรอบนี้ รอบนี้อะไรไม่รู้เข้า ระวังระวัง ขโมยน้อง
ตายห่าหมดแล้วผมนู่น
เฮ้ย
เฮ้ย แบบนี้เลยเหรอ
เกมอะไร เนี่ยครับเกมนำ
เฮ้ยมันแขนมันแขน
ไม่มีมานาเล่นเลย
น้องก็ได้อะ สัก30 คิวไปแม็กอีก2ตัวเอง รักหนึ่งตัวได้แน่ๆอะ29 คิวไปแม็ก สวยมาก
โอ
อีกตัวเดียว้
คว้าได้เหรอ
แม่งคิวเป็นวาโลเลยเฮีย
<laughs> ไอ้
ไอ้สัตว์ คิวเป็นวาโลอ่ะไอ้เหี้ย